จะมาซ่อม iPhone11 ไม่มีบริการเสียตรงไหนไปดูกันครับ แก้ไขเบื้องต้นแล้วยัง No Service อยู่นะครับ อ่ะมาดูกันนะครับ อันนี้เป็นที่เมนบอร์ดเลยอันดับแรกผ่าบอร์ดก่อนเลย แยกบอร์ดออกมา รอบอร์ดหายร้อนสักพักหนึ่งนะครับ บอร์ดเย็นแล้วนี่นะครับ ก็เจอตัวเสียนะครับในชุด PA นะครับ ในรุ่น iPhone 11 Series นะครับ PA ชอบมีปัญหานะครับผม ครับหลังจากซ่อมเสร็จแล้วนะครับ สัญญาณมาแล้วนะครับ 4G นะครับ ตัวนี้เป็นซิม AIS เรียบร้อยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ มีปัญหาสัญญาณไม่มานะครับ ในรุ่น iPhone 11 Series นะครับผมก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ